สวัสดีค่ะ มื้อนี้สวนสุขสบายสิพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงสอยทองนะคะ สอยทองเฮาก็หัวแต่สิปลูกได้สิบกว่ามื้อนี่ล่ะวันที่ยี่สิบหกธันวาจ้ะที่ผ่านมาเนาะก็ได้สิบกว่ามื้อแล้วล่ะสิบห้ามื้อสิบหกมื้อนี้ล่ะจ้ะก็ปลูกอยู่ที่เอ่อสองพันต้นจ้ะสั่งซื้อต้นกล้าเพิ่นมาต้นละสองบาทเพิ่นเด้พี่น้องจ้ะ กำลังติดติดแล้วล่ะกำลังงามๆจ้ะกำลังกำลังถอดยอดนะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งจ้ะเนาะค่ะสอยทองเฮากะนี่ล่ะจ้ะได้สิบห้าสิบหกมื้อนี้อ่าเริ่มถอดยอดแล้วจ้ะกำลังกำลังให้ต้นถอดยอดหน่อยขึ้นมานี่จ้ะ อันนี้เพิ่นสิแทงดอกเลยเด้จ้ะนี่จั่งซี้เพิ่นสิแทงดอกเลย แล้วไอ้นี่จั่งซี้มันสิเป็นหน่อแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหน่อน้อยหน่อจั่งซี้คือเราสิเอาไปขยายพันธุ์เด้อค่ะ ประมาณสองเดือนสองเดือนก็สามารถจ้ะสองเดือนก็สามารถขยาย ขยายพันธุ์ได้แล้วจั่งซี้เราสิเอาไปขยายพันธุ์แต่ว่าเนี่ยถ้ามันแทงยอดขึ้นมาจั่งซี้แล้วจักหน่อยเพิ่นก็สิแทงเป็นช่อดอกขึ้นมาจ้ะแตกช่อดอกขึ้นมา เดี๋ยวนี้คันมันได้ประมาณสิบห้ามื้อสิบห้าสิบหกมื้อนี่ถ้ารู้ว่าติดแล้วเนาะถ้าเรารู้ว่ามันติดแล้วเห็นบ่พี่น้องงามแล้วเด้จ้ะถ้าพอแต่มันเริ่มติดแล้วเราก็สิมาเก็บจั่งซี้แหมพี่น้องเก็บเก็บใบที่มันจ้ะเก็บ เก็บใบที่เขาคายออกแล้วแหมที่รู้ว่ามันสิบ่ติดมันสิตายแล้วเราสิมาเก็บใบออก นี่แหมจ้ะเพราะว่ามันก็สิไอ้สอยทองนี่มันสิเป็นราสนิมเนาะมันมักเป็นราสนิมเนี่ยมันมาแต่นำต้นกล้าเพิ่นก็ติดมานำเราก็มาเก็บออกรู้แล้วว่ามันสิใบใดที่มันตายแล้วน่ะเรามาเก็บออกจ้ะแต่ก่อนสวนเราก็ปลูกอยู่เดะค่ะ ปลูกมาช่วงประมาณสามปีแล้วล่ะ ปลูกอยู่ที่ประมาณไร่ไร่กว่าจ้ะนี่เห็นบ่หน่อน้อยเพิ่นนี่ล่ะ ประมาณสองเดือนเราก็สามารถขยายพันธุ์ได้แล้วแต่กี้เราสิปลูกอยู่ที่ไร่ไร่กว่าไร่กว่านี่เราสิออกทุกอาทิตย์ทุกทุกพระแหมจ้ะก่อนวันพระอยู่สามมื้อที่เราสิตัดส่งแม่ค้าเนาะจ้ะหน่อน้อยหลายแล้วเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ ส่งแม่ค้านี่ อยู่อาทิตย์ละ สัปดาห์ละประมาณ ร้อย ร้อยกว่าหรือสองร้อยกิโลที่เราส่งเพิ่น จ้ะ บัดทีนี้ มันแล้งแหมพี่น้องหว่างสามปีคืนหลังหั้นเนาะแล้งแล้งจนว่า น้ำอยู่ในสระเราน่ะ มันเบิด ต้นพันธุ์ก็เลยตาย แต่ก่อนสิบ่ทันได้เจาะบาดาล ต้นก็ตายเบิด จ้ะ เก็บไว้ได้น้อยน้อยก็มาเริ่มขยาย ขยายปีนี้ล่ะ เริ่มขยายได้ บัดนี้มาเจอฝนบัดนี้ ฝนตกคักหลายรึม ก็เน่าตาย ก็เลยบ่ยัง ปีนี้ก็เลยได้สั่ง สั่งเอา ต้นกล้าเพิ่นมาลงสองพันต้น ต้นละสองบาทจ้ะ ต้นกล้าเพิ่นก็ถือว่าแข็งแรงดีอยู่ เนี่ยคราวเดียวก็แตกหน่อแล้ว ทันได้พอยี่สิบมื้ออยู่ แตกหน่อขึ้นมาแล้ว เราก็เริ่มอ่อยปุ๋ยได้แล้วจ้ะ ก็อ่อยสูตรสิบห้านี่ล่ะ ปุ๋ยสูตรสิบห้านี่ล่ะ มีหยังก็ใส่อันนั้นมันบ่เป็นหยังดอก นี่จั่งซี้ อ่า เราก็สิเริ่ม เพิ่น เพิ่นสิแตก แทงช่อดอกขึ้นมาเลยเดะจ้ะนี่ อ่า สองเดือน สองเดือนก็สิได้ตัดหมู่นี้ขาย แล้วสองเดือนเราก็สิได้เอาหน่อน้อยเพิ่นไปขยายแหมจ้ะ เป็นอิหยังที่ปลูกง่ายดูแลง่ายเดะ สร้อยทอง ติดใจได้ปลูกแล้วก็ติดใจ จ้ะ ทันกินทันใช้จ้ะ ขายดอกสร้อยทอง นี่ เราสิเก็บอันใดที่เป็น ไอ้ราสนิมเราก็สิเก็บ เก็บออกไปถิ้มข้างนอก มันสิติดมาแต่นำเพิ่น ก็อยู่ที่การเรากับเราดูแลรักษาดอก ปลูกสร้อยทอง ผู้จั่งหนึ่งก็ว่าเฮ็ดยากอยู่ แต่สำหรับฉันก็ว่า พอเฮ็ด สร้างรายได้ให้เราดี เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจเด้อค่ะ เนาะ เพราะว่าสวนเราเนี่ยก็ปลูกดอกไม้ ปลูกเบญจมาศอยู่ เราก็เอาควบ กันไปขายส่ง ส่งแม่ค้า หน้าจักหน่อยนี่เราก็สิลงดาวเรือง นะจ้ะ ก็สิควบคู่กันไปกับสร้อยทอง จ้ะ ไอ้ สร้อยทองนี่ ปลูกง่าย ปลูกเที่ยเดียวได้ขายอยู่บักโดน ขายอยู่เป็นปีพู้นล่ะ อยู่กับเราดูแลแต่ละ แต่ละชุดอยู่กับเราดูแลรักษามันดอกว่ามันสิ ถ้าเราดูแลดีเขาก็สิ เขาก็สิให้เราขายไปอยู่เรื่อยเรื่อยแหมจ้ะ นี่จั่งซี้เห็นบ่ แตก เป็น มีแต่เพิ่นเพิ่นแทงช่อดอกแล้วเดะจ้ะนี่ หมู่ต้นที่เราเอามาลงน่ะสองพันกิ่งนี่ เขาสิแทงช่อดอก แล้วอีกหน่อ หน่อน้อยที่อยู่ทางข้างที่กำลังแตกขึ้นมาน่ะ เราก็สิเอาไปเป็น ต้น ต้นพันธุ์ต่อไปขยายพันธุ์จ้ะ สองเดือนก็เริ่มขยาย สองเดือนก็สิได้ตัดขายพร้อม จ้าพี่น้อง ไอ้ ก็สิมีคนก็สงสัยเนาะตามที่เพิ่นมาเห็นว่าเป็นหยังคือต้องปลูกสร้อยทองในโรงเรือน ประสาสร้อยทองเป็นหยังคือต้องปลูกในโรงเรือน กับปัญหาก็มีอยู่ที่ว่า ดินบ้านเฮานี่มันสิเป็นดินทรายแหมจ้ะ เป็นดินทราย ถ้าแล้งนี่ก็แล้งคักเดะเพิ่นบ่เก็บน้ำเนาะเพิ่นบ่อันนี้เพิ่นบ่อมน้ำไว้ยามแล้ง แต่ว่าถ้ายามฝนก็ฝนคักตกลงมาพายุเข้าสองเที่ยเท่านั้นล่ะตายเบิดเป็นหึมบ้านเราเอิ้นหึมเนาะ หึมตายเบิดดินทรายมันสิเป็นแบบนี้ เห็นก็เลยว่ามันได้ลงทุนซ้ำซากไหมค่ะ ซื้อต้นพันธุ์เพิ่นซื้อแล้วซื้ออีก ก็เลยว่า มันก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ให้สร้างรายได้ให้เราดีอยู่ จ้ะก็เลยสร้างโรงเรือนนี่ล่ะ สร้างโรงเรือน ก็เบิดหลายอยู่โรงหนึ่งก็หกเจ็ดหมื่น แต่ว่าเขาก็ เราก็ได้ ลงทุนเทื่อเดียว นะจ้ะเราบ่ต้องลงทุนซ้ำซาก เราก็สามารถโรงเรือนเรานี่ ก็สามารถสร้างรายได้ให้เราปีละบ่น้อยเดะจ้ะ บ่อันใดที่เป็นใบที่มัน เหี่ยวมันหยังนี่เราก็สิมาเก็บออกทำความสะอาด ทำความสะอาดบ่บ่ให้มันติดเชื้อไอ้ ราสนิมไปหลายกว่านี้แต่ว่าของเรานี่ก็สิใช้เป็นระบบน้ำหยด จ้ะ ให้ระบบน้ำหยดก็สะดวกสบายในการให้น้ำ เนาะ ราราสนิมนี่เพิ่นก็สิมักขึ้นที่แบบว่าเราให้น้ำหลายหลายเนี่ย มันก็สิเป็น จับใบจับหยังนี่ จับใบนี่ราสนิมมันมักขึ้น เราก็เลยสิมาเปลี่ยนเป็นให้น้ำหยดแทน จ้ะในโรงเรือน ก็ป้องกัน อีกอย่างหนึ่งฝนตกเราก็สิบ่ได้ เดือดร้อนนำว่าฝนตก สิบ่ได้ว่าย้านย้านต้นพันธุ์เราตาย ก็ควบคุมได้หลายอย่าง จ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดอั่นอยากได้อยากปลูก เนาะย้านบ่มีตลาดบ่มีหยังก็ สามารถ ปรึกษาเราได้สวนเราได้เด้อไอ้ฉันก็สิ ให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี่ล่ะ ถ้าผู้ใดอยากอยากปลูกหรือจั่งใดก็ ลอง ย้านบ่มีตลาดบ่มีหยังนี่ตลาดบ่มีตันค่ะสร้อยทอง แต่ฉันขายอยู่ในอำเภอในจังหวัดเรานี่ก็ บ่ตันมี ว่าแต่มีให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ซื้อมาแต่ทางอื่นบ่ จั่งซี้ก็สิ กำลัง แทงช่อกำลังให้หน่อ จ้ะ ช่วงนี้ก็ได้ซื้อต้น ต้นกล้าเพิ่นต้นพันธุ์เพิ่นมาอยู่ แต่ต่อไปเราก็สิขยายของเราเองนี่ล่ะ ออก บ่โดนก็ขยายได้ดอกต้นไอ้สร้อยทองมันขยายได้เร็ว ถ้าเราดูแลดีให้น้ำให้ปุ๋ย เป็นเวลากะ จั่งซี้จ้ะพี่น้อง เจ็บ มาเจ็บไปถิ่มจั่งซี้ เพราะว่ามันมันจั่งบ่เน่าเนาะ คันมันเน่ามันก็สิเกิดเชื้อราแหน่ เอ้ย เป็นเชื้อโรคหมักหมม เป็นเชื้อรา เป็นราสนิมจ้ะ เจ็บไปถิ่ม เจ็บถิ่มรอบแรกต่อไปก็บ่มีดอก เราก็อันใดมันแก่มันเป็นสนิมเป็นหยังเราก็มาค่อยทำความสะอาดมันไปเรื่อยๆ สิบห้าสิบหกมื้อก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่างามเร็วจ้ะ จั่งซี้เห็นบ่ แตก แตกหน่อแล้ว แตกหน่อแตกแหนงแล้ว เราก็สิเอาไปไว้ถ้าไปขยายพันธุ์ต่อไปจ้ะ เป็นตาปลูกเด้พี่น้องสร้อยทอง เป็นพืชที่ให้รายได้ทุกอาทิตย์ ทันอยู่ทันกินจ้ะ ปลูกเที่ยเดียวขายอยู่ได้เป็นปี ถ้าเราดูแลดี ดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากปลูกเนาะ ย้านบ่มีตลาดหรือจั่งใดก็ ก็ลองโทรมาปรึกษาเราได้เด้อ ต้นกล้าต้นหยังต้นจักหน่อยของฉันก็สิพอได้ขยาย ได้แบ่งพี่แบ่งน้องไปปลูกอยู่จ้ะ งามอยู่เดะค่ะ กำลังงาม ขนาดหัวแต่สิได้สิบกว่ามื้อจ้ะ ค่ะ มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้า ถ้าผู้ใดสนใจเรื่องอยากปลูกไอ้สร้อยทองเนาะ ก็ถ้าว่าถ้าเราบ่เคยปลูกหรือว่ามีปัญหาเรื่องตลาดหยังก็ลองไอ้ปรึกษากับเราได้เนาะค่ะ ต้นกล้าต้นหยังต่อไปก็สิมีแบ่งให้ แบ่งให้ปลูกให้ใช้นำกันอยู่ล่ะจ้า จั่งใดก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ผู้ใดจั่งถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ